นี่ครับคือโฆษณา ที่ ไม่มีใคร เล่นได้ทำได้ นั่นก็คือโฆษณามายากล
จะตายไปแล้วนี่
ถ้าอยากซื้อก็มาซื้อได้ที่ไซต์คริสตจักรสายธารชีวิตนะครับ สวัสดีครับ
คนทรยศ
วันนี้ผมจะมาแสดงมายากลที่ไม่เคยมีใครแสดง ผมจะหายตัว
ไม่จะเป็นเด็ดขาด
ผมจะนับ1 ถึง 3 1 2 3สวัสดีครับ วันนี้ผมมีผู้ช่วยมาใหม่ นั่นก็คือ คุณแว่นครับ แล้วก็คุณชลินที่มาทำ VCD ให้ผม ผมก็ขอบคุณเป็นอย่างมาก
ฉันนี่คุณผู้หญิง
สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ
ผู้หญิงขนาดนี้เลยเหรอคะ
ผมจะเล่นมายากล เสกให้แม่หายไป แล้วผม ก็
จะให้ดิฉันพูดตรงๆกับคุณชาย
จะ นับ 1 ถึง 3 ด้วย
ฉันก็จะไม่อ้อมค้อมหรอกค่ะ
1
ดิฉันไม่ได้รักคุณชายเลยแม้แต่นิดเดียว
2 3
คุณชายน่าจะ